พร้อมส่งมอบสระบุรีเซลเสี่ยบอยจัดให้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่เสี่ยยะบ้านท่า อันนี้เสี่ยบอยบ้านท่าต้องบอกว่าเป็นพี่น้องกันนะครับ
ครับผม ครับ
อันที่จริงเป็นพี่น้องกันถึงหนาสิบ่คือกันก็ตาม <laughs> หน้าคอยนี่สีเทาก็อ้ายคอยได้อ้ายคอยนี่จักปีละปีนี่
36ครับผม
36หน้าคอยนี่46แล้ว โอ้ เขาเรียกว่าส่งมาดเสีย เล่าแม่ฮักข่อยแม่บ่ฮักไงพี่น้อง <laughs> นี่พร้อมส่งมอบสระบุรี
แม่ครับ
ลูกค้าเดินทางมาเฮ็ดสัญญาเองบ่พี่บอย
มาเฮ็ดสัญญาที่เต็นท์ครับผมแล้วก็
มาเฮ็ดสัญญาที่เต้น
มาเลือกรถเอาเองเลยครับผม
มาเลือกรถเองพร้อม
ครับผม
เฮ็ดสัญญาจังมือ
3 มือครับ
3 มืออาชีพหยังครับ
เป็นพนักงานบริษัทครับ
พนักงานบริษัทอันเสี่ยยะสิเป็นคนเว้าเก่งจังหน่อยอ้ายข่อยนี่เว้าว่าค่อยเป็นนะพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าเวลาลูกค้าโทรมานี่คุยโทรศัพท์น้ำเล่านี่เล่าป้อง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 เจ้ารับรถแท้แน่นอนนะเสือใจได้
ครับ เชื่อใจได้ครับผม
เสี่ยบอยจัดให้ครับผมนะมาเบิ่งรถเอง
ครับ ครับผม
เลือกรถเอง
ครับ
มืออื่นเอารถไปส่งมีค่าใช้จ่ายวะ
มืออื่นค่าใช้จ่ายในการรับรถเนี่ยค่าส่งฟรีครับผม
ฟรีหมดเลยโอ้บ่ได้เก็บตังค์เขานะ
ครับผม บ่เก็บครับ
พี่น้องอย่าสิไปจ่ายตังค์คนส่งเด้อบ่แม่นเด้ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
แมนครับ
เอาเฮาเบิ่งรถกันจักหน่อยตัวนี้เป็นรถหยังพี่บอย
ครับผม อีซูดีแม็กครับผม
ปี
All New Blue Power 1.9 ปี 2016 ครับ
2016 4 ประตูผ่อนจักบาท
ผ่อนประมาณ 6,000 ครับผม
6,000 บาทโอ้4 ประตูผ่อน 6,000 ได้ All New
ครับผม
1.9 ดีกว่าไปซื้อไฟข้าวหลามเด้พี่น้อง <laughs> บอกไปเลยดีกว่าไปซื้อไฟข้าวหลามไฟข้าวหลามทุกมือนี่จัดไฟแนนซ์เลยบ่
ซื้อสดอย่างเดียวครับ
ซื้อสดอย่างเดียว <laughs> ซื้อสดอย่างเดียวแต่เราคอยกับมีไฟข้าวหลามขายอยู่ด้วยพี่น้องมีแบบจุดเครื่องเสียงเต็มจัดเต็มยิ่งใหญ่ไฟวัดพี่น้องสนใจเพื่อทักเข้ามานะ แต่ว่าคันนี้ผ่อนได้
ครับผม
6,000 บาทแต่ถ้าไฟข้าวหลาม
แมนครับ ซื้อสดครับ
ซื้อสดครับแม็กไม้ยังไม้เสี่ยบอยจัดให้โอ้รอเถอะเว้ยอันนี้คิดตังค์เพิ่มปะ
ครับผม อยู่ในตัวรถอยู่แล้วครับ
อยู่ในตัวรถอยู่แล้ว
คันนี้เฮ็ดส่วนลดให้ลูกค้าพิเศษ 25,000 ครับ
เฮ็ดส่วนรถอีกโอ
ครับผม้
ยนายใหญ่ใจโตเลยเนาะนะครับโอ้ลูกค้ารับรถเสียตังค์มาครับนี่
ดาว 20,000 ครับ
โอ้ดาว 20,000 ลูกค้าเติมเงินดาวอีก
ครับผม ครับผม
แล้วก็เฮ็ดส่วนลดให้อีก
ให้
โอ้
ส่วนลดให้ 25,000 ครับ
แล้วก็ผ่อนถูกลงได้นี่ที่นี่เบาะหนังรอบคันอีกต่างหากอันนี้เฮาหุ้มให้เลยมันบ่
ครับผม ครับผม
โอ้สุดยอดมากของแถมเสี่ยบอยก็จัดให้
ครับนี่ข่าวสารครับหมูย่อครับผม
บ่ให้ผิดหวังอีหลีเว้ยซื้อรถน้ำอ้ายข่อยนี่บ่ผิดหวังอีหลีเว้ยกระบะไรเนอร์จัดให้อีกโอ้โหสุดยอดครับ
ครับ
ฟรีดาวได้เลยนะสำหรับผู้ที่มีเครดิตดีก็สามารถฟรีดาวได้
แม่นครับลูกค้าประวัติดีจากฟรีดาวครับ
นะครับ จริงๆลูกค้าฟรีดาวได้ปะ
เครดิต พอไปได้ครับผมแต่ว่า
พอไปได้
กับกดแต่บ่เต็มครับผม
สำหรับลูกค้าที่กังวลเรื่องเครดิตของเจ้าของนะครับคิดว่าอันข่อยบ่มีเครดิตนะครับข่อยบ่มีเครดิตนี่ข่อยสามารถซื้อรถน้ำเต้นเจ้าได้บ่เสี่ยบอยแนะนำลูกค้าเนี่ย
ซื้อได้ครับผม
เย็บหนามาหนาโดนแดดมาสิบ่มีราศี ซื้ออะไรวะ
ซื้ออะไรครับผม
ซื้อได้เฮ็ดจังไหนบอกพี่น้อง
ครับ
FC เพราะว่าพี่น้อง FC กังวลทักกลับมาหาเสี่ยยามาถามว่า อันผมว่ามีเครดิตนี่ผมซื้อรถนำเจ้าได้บ่ผมกังวลเรื่องเงินดาวน์
โอ้ซื้อได้ครับก็คืออย่างเช่นไอ้คำรุ่นเพิ่นเป็นพนักงานบริษัทนะครับ
ครับผม
คันเพิ่นบ่มีเครดิตเนี่ยก็สามารถซื้อได้แต่ก็อาจจะกดได้บ่เต็ม
กดได้บ่เต็ม
ก็ใส่เงินรับรถจักหน่อยนึงขาดเหลือทำใดสามารถมาคุยกับทางเต็นท์ได้ครับผม
มาคุยได้ครับพี่น้องสนั่นพี่น้องบ่ต้องกังวล มี5,000มี2,000มี3,000เสี่ยยะกับปล่อยหมดเสี่ยบอยกับปล่อยหมดครับพี่น้อง
ครับ
ขอให้พี่น้องอยากได้รถอีหลี ตั้งใจอยากมีรถไปใส่งานอีหลี พี่น้องเข้ามาปรึกษากันเบิ่งได้บ่ยากครับนะเซลเสี่ยบอยจัดให้บ่มีผิดหวัง
แม่นครับ แม่นครับผม
ล่าสุดก่อนหน้านี้เพิ่งปล่อย ลูกค้าก่อสร้างแล้วก็จัดให้พี่น้อง FC นะครับ
ครับ
พี่น้องก่อสร้างพี่น้องกรีดยางนะครับ พี่น้องประมงนะครับถ้ากังวลนะครับ ติดต่อเสี่ยบอยเลย
ครับผม
จัดให้วะ
จัดให้ครับ
ของแท้ของแท้ นะครับ นี่ข้าวสาร หุงติดหม้ออร่อยติดใจเฮ้ยบอแมน หุงอย่างนะหุงขึ้นหม้ออร่อยติดใจ นี่เซลเสี่ยบอย หาเบอร์โทรศัพท์เจ้าของแล้ว จำเบอร์เจ้าของมาได้ โอ้ยเนาะ สตาร์ทจึงเดียวติด น้ำหมอกน้ำมัน
เติมเต็ม
ทายให้เรียบร้อย ของหลอกของเหลว จัดให้เรียบร้อย สบายใจได้เลย นี่มาเบิงตัวรถพีคำล้นสบายใจได้ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมนะครับ
ครับผม
นี่อยากได้รถสวยๆจังสี่กับติดต่อเข้ามานะครับ
ครับ
ตอนนั้นแล้วก็มาเบิงรถของเราเองเรียบร้อย
แมนครับผม
นะครับนะพรุ่งนี้ก็พร้อมส่งมอบสระบุรีโดยเซลเสี่ยบอยจัดให้เอาฝากเบอร์ครับหนุ่มๆสาวๆ
ครับผม 083ครับ269 5597ครับผม
อีกรอบนึงครับไอ้บอย
083 269 5597ครับ
เวลาอัดคลิปนี่มันหนาแดงเปิ้นเลินเปิ้นเลินคือจังเขินผู้สาวเลยเนาะอันนี้เราเขินกล้องเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นะเอาก็ขอบคุณเซลเสี่ยบอยแล้วก็ขอบคุณพี่คำล้นนะครับที่ให้ความไว้วางใจเชื่อใจ
ครับผม
เดินทางจากสระบุรีผ่านเต็น 20,000 30,000 เต็นเพื่อมาซื้อรถอยู่สระแก้ว
ครับ
เดินทางมาครับฉะนั้นพี่น้องสระบุรีเจ้ากับบ่ต้องกังวลเลยว่าเจ้าสิเป็นคนซื้อคนเดียวในจังหวัดหรือเปล่า เจ้ามีหมู่มีพวกเสื้อ มีหมู่มีพวกซื้อนำเจ้าอยู่แล้วครับผมแล้วก็ขอให้เจ้าขับขี่ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ